เดี๋ยวเบิ่งใส่ขัวซะก่อน มื้อนี้เป็นรูปแบบของลำกลอนประยุกต์เนาะแม่เนาะ สิ่งเครื่องหนึ่งบ่สิ่งเครื่องหนึ่งว่าซั่นเอารูปแบบ วัฒนธรรมอีสาน มานี่หมอร้องหมอลำชัชวาลย์น้อยพลเดชอีแม่ก่อนสิไปหน้ามาหลัง ก่อนสิสิ่งก่อนสิยาวเรียนลำก็ต้องมีครูเรียนหนังสือก็ต้องมีครูจีกับปูต้องมีวาดปูศาสตร์ต้องมีเหลี่ยมมีลายเนาะคุณชุติมาเนาะเอาบาเนี่ยบ่เบาหลายใหญ่ห่าง เบาหลายไล่ปันกับแก่เอาบาเนี่ยสุดสะแนนไหวคู่จากบาทสะกอนเนาะแม่เนาะ เอาละหานี้เพิ่นว่าเฮ็ดตามเหตุจังได้ขีดตามคอง เพิ่นจังว่าพุทธรัตนไตยัง ธรรมรัตนไตยังสังฆรัตนไตยัง แล้วจังว่าพุทโธมังกะโล ธัมโมมังกะโลสังโฆมังกะโล กุกุสันโธโกนาคัมมโน กัสสโปโคตโม จังว่าคุณเอ้ยคุณคุณภาษีอริยเมตไตโย คุณพุทโธธัมโมพระสังโฆพระสังฆาคุณบิดามารดา ละจังว่าคุณเอ้ยคุณคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณทานละจงมาปกจงมาคุ้มจงมากุมจงมาบังจงมากังจงมาเหลื่อม mor lam ไว้ โอละนอ บุญคุณเอ๋ย เอาละฮานี่ธรรมดาหมอลำหมอลองต้องมีการเกี่ยวของไปถึงแห่งคุณครู จังว่าสาธุเด้อข้าขอนบนอบนิ้วผู้กลมกราบวันทาคุณนั่นลาคุณนั่นลาคุณบิดามารดาพดวนมามียังคุณนั่นลาคุณพุทโธธโมตังผู้สังขังตังตัวขอนั่นละขอปนมแถบเถ่าผู้สามเงาห่มโพ อีกอันหนึ่งรัตนะไตโกโผใหญ่ใบหนาขอนั่นละขอถวายวันทากับธุลีมีสาสาธุเดเทวบุตรทั้งหาเทวดาทั้งสี่ท่อนั่นละธรณีนาฏนามผู้นางน้อยเมขลาทานนั่นละทานนั่นละทานพระอินทร์อยู่ฟ้าผู้หลิงลำแลเห็นวันนินเดือวันนินละเมื่อนี้เข้าจำเป็นสิกับเตือนเซินอ้อข้าขอย่อมือขึ้นผู้ยืนวอนทันทีย่อมือขึ้นผู้ยืนวอนทันทีตั้งนั่นละตั้งสติเที่ยงมั่นปานมนิ้วใส่เสียน เอาละฮะนี่จังว่าสวัสดีเด้อครับพวกทานทั้งหลายผมขอกราบถวายวันท่าพ่อแม่พร้อมถึงเฒ่าถึงแก่ลาพระสงฆ์องค์เณรสาธุเด้อยายผู้ขับเป็นเวียนกรรมน้ำบาปอีพ่อเอ้ยอีแม่เอ้ยบางที่ลำคำหยาผิดหูคนฟังอย่าให้เป็นไรยังบาปกรรมนำไหลขอโทษเด้อพ่อใหญ่ขอโทษเด้อแม่ใหญ่ยกไว้เหนือหัวบางที่ผมล่ำตัวคำผิดเลือถูกอีแม่เอ้ยอย่าสุว่ากะลูกละเอินดามาหามันเป็นธรรมดาดอกหมอลำหมอลองบางที่เสียงบ่ก้องไผ่เลาะหมอหูย้อนจังสีฟ้อนจังสีฟ้อนบ่เป็นตาดูขออภัยอย่าโทษกรุณาจงโปรดเห็นอกเห็นใจเฮ็ดขี้ลายปานใดกะซ้อมซ้อมเบิ่งก่อนซาหมอลำอยากให้ดีสู่บอลและแต่ขึ้นหัวที่บางลาที่ลำบอดีผิดผิดพลาดพลาดขอลาภัยนักปราชญ์บัณฑิตอาจารย์ผู้ปันหูจักงานละศัพท์ในลือนอกแม่เอ้ยแม่บ่ต้องเอิ่นมาบอกว่าต่ำต่ำสูงสูง โอ้ยโอ้ยส่วนมาลำไฟยิ่งไก่จูงเอาผมไว้บ้างหรือต้องการค่าจ้างก็ต้องพูดทีหลังขอโทษเด้อคนฟัง คนฟังทุกคนทุกแห่งในวันนี้ละผู้มีตำแหน่งละข้าราชการเฮียนบ่ทันสำนานเฮียนมาใหม่ๆหากสิเปรียบเป็นไก่กะกะลังเฮียนขันเฮียนได้2-3 วันถึงสายถึงสันอีแม่เอ้ยหัวใจดินดันดันละขึ้นแล้วพอแห้งขาละกะลังสีแข็งจนยืนบ่อยู่ขออภัยเด้อหมู่พวกบ่าวหรือสาวจากทะลุงหรืออ่าวถึงอาหรือป้าลำบ่ดียาสุวาเสียเสียดสีสีข้อไว้นำไหลเลียซ้อมซ้อมเบิ่งก่อน เอา ยกแหลกแหกมันบ่ท่านได้เว้าหลายใหญ่ห่างดอกเนาะแม่เนาะเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงไหวอ้อยย่อคู่สะกอนเอาสุดสะแน่นหาหมองลงสะกอนอาจารย์หมอแค้นบาดเนี่ย เว้าซ้ำนั้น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 ก็ขึ้นขี่ไพศาลสัญญาณตนตาฮักตนตาขี่ไพศาลสร้างกับนั่งเขานี่ได้หมุนดอดนอนเราได้นั่นแล้วนั่นนายินเขาละป้าห้องป้าห้องละสองข้างวางไผ่หอมดอกไม้สุกไหลเป็นละซ้อมหอมดอกไม้สุกไหลเป็นซ้อมหอมละกะมาตามดังว่าในไผ่กวงละเป็นผู้เป็นขอละหอมนัวกัวแกนดอกนั่นแล้วนั่นนานี่สบาลาโลนหอยโลนหอยว่าตามไม่อะไรล้ำหมากไม่นั่นละสุกอีกซ้ำสุกกำดำแดงดอกสะแบงนอละแมนกันก็ละตอละตองเต็มต้นจังว่าลมมาตองว่าดังเลี้ยวเลียลินกวกนานแล้วลมอย่าละแล้วเจ้าแล้วเจ้าว่าหันเปียละปีนหันเว้าซ้ำนั้นเว้าซ้ำนั้นก็สร้างอวยกับคืนสร้างบักสร้างมันก็ย่อขายกกันนาน้อยนี่นายขั้นตนโตอายมองเลี้ยวดาดาดิน ตาแล้วเห็นธรรมชาติสวยงามตาแล้วเห็นธรรมชาติสวยงามไม่มีใครเดินตะวสันดอนนอนเปียวขุนนิชโลไพ่เสี่ยวกลับขึ้นบ้านเก่าลาก็เด้อมูเจ้าว่าขึ้นบ้านเตาหลังว่าขึ้นบ้านเตาหลัง เอาบัดนี้ซ้ำบัดนี้ใหญ่ยางเดินดงไปส้มพงไผ่หนาป่าดอยดงไม้ไปส้มภูเขาขันหินตะละกันกายวานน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 าไปส้มภูเขาขันหินตะละกันกาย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 มันมีหลายมากล้นดงไม่ใหญ่เงาบัดนานนานนานเดิมบาดเสียไปก็ต้องเฝ้าตกแต่งเอาของมาไปเดิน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 ไปเดินสายทองสายทองอย่างเดินเสือนก้าวไปละก็สาวนางลาสองคนเรียบด่วนเรียบด่วนเรียบด่วนเดินลงป่าอุ้ยอาหอมหวนเหียบเฮาเหียบเฮาเหงาเมื่อเศร้าแบงบานมีหมูสับสอดการแกมเกียงเลี้ยงตนกะโดนหอมเล่ไล่ไตตอมซ้อมพัวเดือนสามน้อย่ำดาดูการแถมทายหวานนานนานนานเดืออากาศใหญ่เมฆก้อนดอนหญ้าป่าดงเฮานี่มารอเสียบส่งตีนตรงของผู้มาลายอยู่มันขันแขกคอยเขาคอยชานี่อ่อยหาสู่เสียงวอนห้องวอน ห้องวอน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 ชะนี่วอนเหียกสู่นี่สองข้างวางทางขึ้นนี่ไปโคกป่าตางป่าตางเดินยางถอยลอยและเห็นดอยผู้จดจอดจำหินจำมีละมูลำเลียนดัวโกกดัวดำดอกมีนนานแล้วนานนามีละมูหอกแล่นเต้นตนเล่นไงหมมุมออกจากที่นั่นเรียกว่าดงดิบเขานั้นเดิน เดินนั่นเดินนั่นเดินเรือลุงเดือเลี้ยวไปไก่เล็บ ไก่เล็บเมือดมัวควนกลัวมีละมุกัวนัวไม่เลี้ยวไปซ้ำสอดมีนานนานนานแล้วมีขอดขอดโอปูโง่โค้งตรงเตียงเป็นนี่มาล้นต้นเต้นต้นเต้นตรงเตียงพันเหลิมมีหลายลืมพันเครือสอดแซมส้มซ้อนอยู่ในดอนเขาเกยเลยไปตีนตาดฟังนานนานนานแล้วฟังเสียงทาดทาดน้ำตำทำตำเนื้อน้ำปาดเปืนเท่าทั่วผาพังฟังเสียงดังเบืองวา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 งเวิดเวอดังก้องตกแล้วก็ไปในห้องเสียงโจรดังลั่นวอยนานนานนานแล้วตกแล้วก็ไปถึงกลางวางเวิงเป็นเวิงมันเป็นเวิงเป็นวางทางกลางดอนปาสิภาสีแกนเจ้าเดินเข้าป่านาพนานานวลมวนมวนไว้ก่อนเท่านั้นนา